สวัสดีค่ะสวนมารีจ้า อันนี้เฟิร์นก้านดำเนาะอันนี้ยอดใหม่นะคะยอดใหม่ แต่พูดถึงว่าตรงนี้ก็มีแค่ประปรายนะคะแต่ตรงนู้น เยอะแยะเลยกำลังขึ้นนะคะแต่ทีนี้ว่าจะบอกว่า หน้าวัวคริสตัลนัมนะคะ หน้าวัวคริสตัลนัม คือคนเขาปลูก ตายมั่งก็มี แล้วที่สวนทำไมถึงเป็นอย่างนี้เกิดอยู่ตรงไหนก็โต <laughs> นะคะนี่ต้นนี้มีสองยอดด้วยซ้ำนะคะนี่ เกิดอยู่ตรงไหนก็โตโตโตเม็ดร่วงน่าจะเม็ดร่วงนะคะเวลาเราเก็บเม็ด อยากเกิดก็เกิดแล้วส่วนอันนี้ก็อยากเกิดตรงไหนก็เกิดนี่ตามกระถางต้นไม้อยากเกิดก็เกิด ใบแห้งใบไผ่นะคะ <laughs> โอเคค่ะ ชมมรดกโลกโน่นไม้ก่อ นะคะ